องค์ประกอบของทานที่ให้แล้วมีผลมาก นัยยะที่สอง ภิกขุทั้งหลาย ก็ความบริสุทธิ์แห่งทักขิณานี้มีสี่อย่าง สี่อย่างเป็นอย่างไร คือ ทักขิณาบางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายทายกคือผู้ให้ ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกคือผู้รับ บางอย่างบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก บางอย่างฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์ บางอย่างบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก ภิกขุทั้งหลายก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายในข้อนี้ทายกมีศีลมีธรรมงาม ปฏิคาหกเป็นผู้ทุศีลมีบาปธรรม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก ภิกขุทั้งหลายก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายในข้อนี้ทายกเป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันเป็นบาป ปฏิคาหกเป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก ภิกขุทั้งหลายก็ทักขิณาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์เป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันเป็นบาป ปฏิคาหกก็เป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันเป็นบาป อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าฝ่ายทายกก็ไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกก็ไม่บริสุทธิ์ ภิกขุทั้งหลายก็ทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหกเป็นอย่างไร ภิกขุทั้งหลายในข้อนี้ทายกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม ปฏิคาหกก็เป็นผู้มีศีลมีธรรมงาม อย่างนี้แลทักขิณาชื่อว่าบริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกและฝ่ายปฏิคาหก ภิกขุทั้งหลายนี้แลความบริสุทธิ์แห่งทักขิณาสี่อย่าง